สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ เอ้าสวัสดีครับช่างเตี้ย
อ๋อสวัสดีครับ
อู้ ทำไมตาเขียวๆงั้นน่ะ
เอ้าทำรถมา
ฮะ
ทำรถมือเปื้อนเลยเป็นสเปค
โอ้ นึกว่าโดนเมียต่อย
เนี่ยนะจะกล้าต่อยผมกันนะ
จริงบ่ นี่ครับชอช่างเตี้ยครับฝากติดตามชอช่างเตี้ยด้วย เข้าไปให้กำลังใจชอช่างเตี้ยหน่อยครับ ก็ทำคลิปมาหลายเดือนแล้วก็ผู้ติดตามยังไม่ค่อยขึ้นเนาะ
ครับไม่ขึ้นเลยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี เนาะ
ใช่ครับ
ให้ไปติดตามครับให้ไปช่วยเป็นกำลังใจให้ชอช่างเตี้ยนะครับ เอาแซมโอ้ จวดแล้ววะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
โอ้ยคือเก่งแต่ว่าหมอนี่แม่ เฮ้ยเฮ้ยคั่วไว้
เก่งอยู่แต่กี่ข้าน
โอ้ โอ้เฮ้ยไม่ต้องจ้างคนขับดอกวะ ไม่ต้องหาคนขับดอก เออได้แล้ว นี่ละแซมแล้วนี่ละ เฮ้ยดินไม่ต้องเอามา <laughs> นี่ครับใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับกับการสูบน้ำครับ สาเหตุที่ต้องใช้แมคโครคือฝั่งนู้นจะลึกกว่าครับ สูบไม่ถึง เราจะตักฝั่งนู้นแล้วมาฝั่งนี้แล้วก็ดูดขึ้นนะครับ
เอ้ยไม่นิ่มเลยเว้ยเอานิ่มๆหน่อยได้ไหม ครับนิ่ม
<laughs> นี่ครับผู้บัญชาการ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด <coughs> บอกนิ่มๆหน่อยได้ไหม
ๆครับนิ่มๆ
อืม
นี่มันรถเก๋งเหรอ
เออ นิ่มรถเก๋งไง ยังเตี้ยไม่มีงานหรอ
จะหมด งานเยอะแยะเลยครับ
งานเยอะแยะมาทำไมอ่ะ
<laughs> ขี้เกียจ
ว่าจะมาจับปลา
<laughs>
กินเอาปลามาให้กินเลย
นี่ โอ้ ยับเลยเนาะ นี่ครับ
เอาจูวันนี้ไปบ้านเนาะ
ฮะ
เอาเป็นรถมานี่เลย
เรื่องนี้เลย
พอครับ
นี่ครับเราดูดขึ้นเลย วิทย์มาจากนู้นแล้วก็ดูดขึ้นต่อครับ โอ้เดี๋ยวใส่ถุงมือเลยป่ะ ฮะ โอ้
เจ็ดสิบบอก
เฮ็ดให้มันสมกับค่าแห้งนี่นะ
โอ้ยมือละสามร้อย จ้างมือละสามร้อยเฮ็ดมือละพัน
โอ้ยเนาะช่วงทดลองงานเนาะ ฮะ ไม่ได้ขับแล้วใครจะได้ถ่าย YouTube ล่ะ เด็กน้อยนี่ถ้าได้ถ้าได้หัดนี่จะเป็นเร็วนะครับ แป๊บเดียวแหละสมองดีครับเด็กน้อย แต่ถ้าหัดตอนอายุมากแล้วไม่ค่อยเก่งครับ เอ้ยไว้นะตี ฮะ ตักเอาดินนั่นแหละตักดินมามาใส่เนี่ยกูกินนึงอ่ะ เออ มาว่างนี่แหละ แปะเลย วางแห้งๆ
นี่แต่เป็นแต่จะร้อยไม่เหลือแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่เหลือ พอพอพอ เอาใจเย็นๆ เบิ่งจังหวะให้นี่มันให้มันดูดขึ้นไปหลายๆก่อน เอาจังตักอีกเออ มันจะได้ไม่ต้องล้น มาลงมาก่อน เออลงนี่ละ <laughs> โดดลงจริงๆนี่ทำไงป๋า
โง่แล้ว
ฮะ
โง่แล้ว
<laughs> ถ้าลงมาจริงๆนี่คืออะไรนะ
โง่ มันลงมาจริงๆเนี่ย
<laughs> ป๋าตุง ป๋าตุงบอกว่าถ้าลงมาจริงๆนี่โง่เลยครับ
นั่นแหละ
โอ้ นี่ครับใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วครับ ใกล้จะได้ลั่นแล้ว สักเที่ยวกี่เที่ยว
เดี๋ยวดินเหนียวยังไม่เอาหรอก
ฮะ
ดินเหนียวยังไม่เอาหรอก
นี่เนี่ยไม่เอาบ่
ยัง เอาไม่เยอะหรอกมาห้าเที่ยว
ห้าเที่ยวเดี๋ยวเอาตรงนั้นนู่น หน้าดินนู่น ทางขึ้น เดี๋ยวตัดทางขึ้นลงมาอีก โอเคไหม
มันเป็นอะไรนี่นะเริ่มเดินขวา
ไม่มีหรอก มีกบตัวหนึ่งหายแล้วมั้ง
เรียน นาเวียนเมียนอ๋อเลอมนดิ
นั่นแหละ
มันไม่ใช่เนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ยปลาเยอะ
เออใช่ อันนี้เมียนแต่มัน
อันนี้มันขึ้นไม่ได้
เมียนเลอหมดเมียนแต่มันเจอ
บางพงตัวนู้นหนาว
ยัง มันคนหน่อยนะสมัยนี้
นะ
ปฏิตากับบ้ากันบ้ารถอ้อยไหน
อันนี้ ใช่ไหม
ฮะลองพง โอ้ หัดหัดขับรถตั้งแต่พร้อมๆกันเลย สมัยเด็กๆอ่ะ
แต่จุลมึน
ไม่พงลูกแต่ชอยอยู่ตรงนี้
โอ้กบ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 โอ้แข่งเตี้ยจัดเลย
ใช่ไหม
นี่นี่เอาไปปล่อยที่นู่นอ่ะ นี่นี่
ไม่น่ายาวเลย
ฮะ
เอาไอ้หน้ายาว
มันไม่มี <laughs> อาหาร อยู่นี่มันไม่มีอาหาร โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
น่ะกูก็มี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ปูทะเลด้วย